สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับ วันนี้เชิญนั้นฟัง m i n e v i n i Wisdom ครับก็จะนำเสนอครับ Growth Mindset แล้วก็กำลังใจดีๆนะครับ จากพี่มาร์คมิเนวินีนะฮะซึ่ง ผมไปเจอ ไปสรุปบทสัมภาษณ์แกนะที่เป็นพอดแคสต์นะครับ พูดกับAlpha My Podcast นะครับแล้วก็มีประเด็นที่ผมมองว่าโอ้โห หลายประเด็นครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะให้แรงบันดาลใจสำหรับนักเทรด มือใหม่แล้วก็ผู้ที่มีความฝันผู้มุ่งมั่นทุกคนนะฮะ คลิปนี้ชื่อว่ามนุษย์ถูกออกแบบมาให้ก้าวข้ามขีดจำกัดนะครับ เป็น growth mindset ที่ผมมองว่าสุดยอดจริงนะฮะ พี่มาบอกว่า ชีวิตเราอะนะคือการเลือกช่องที่คุณจะฟังครับ พี่มาร์คเปรียบชีวิตเหมือนกับการขับรถแล้วก็เลือกฟังวิทยุนะฮะ ขณะที่คุณอยู่ในช่องหนึ่งนะ ช่องอื่นก็ยังเล่นทั้งหมดนะครับแต่คุณจะได้ยินเฉพาะช่องที่คุณเลือกฟังนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ พี่มาร์คเน้นย้ำว่าเราจำเป็นต้องเลือกครับ มนุษย์นั้นมีสิทธิ์เลือกนะครับ choice นะฮะเรามี choice เสมอนะนี่เป็นสิ่งที่ growth mindset เขามองนะว่า เราจำเป็นจะต้องเลือก โดยเฉพาะ อันดับแรกนะ คุณต้องรู้ว่าคุณจะไปไหนก่อนสำคัญนะครับถ้าคุณมีเป้าหมายชัดนะครับ การเลือก ช่องที่คุณจะ รับฟังนั้น มันจะชัดเจนแล้วก็ มีความแม่นยำมากขึ้นนะ ถ้าคุณเลือกที่จะโฟกัสกับความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะ สำเร็จในการเทรดนะฮะ คุณต้องศึกษาผู้ชนะครับแล้วก็เรียนรู้จากเขาครับ ช่องเนี่ยสำคัญครับ อย่างผมเองนะตัวอย่างแล้วกันนะผมเองยังไม่สำเร็จนะครับต้องออกตัวไว้ก่อนนะคือพูดตรงๆแฟร์ๆนะ คนที่เทรดมานาน10 ปีแล้วคนที่ทำคอนเทนต์ต่อเนื่องเป็น10 ปี ก็ใช่ว่าจะสำเร็จนะครับโอเคละ ไอ้ระดับกำไรปีหนึ่งระดับ 20% 30% เรื่องธรรมดานะผมทำได้แต่ว่าเป้าหมายที่ใหญ่นะคือ 100% นะ <laughs> ถ้าผมยังไม่ถึง 100% ผมยังไม่สำเร็จนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ ผมเลยโฟกัสไงช่วงนี้ว่าเอ้ยผมจะทำคอนเทนต์ ที่แกะรอยครับนักเทรดที่เขาปั้นพอร์ตตัว 100% เป็นหลักเลยเพราะเนี่ยผมเลือกช่องแล้วเนี่ย คนที่สำเร็จจริงเขาทำยังไงเราจะได้แกะรอยแกะแนวทางเพื่อจะ ไปสู่เส้นชัย เส้นเดียวเขาครับดังนั้นเราต้องเลือกนะ คุณไม่สามารถ ควบคุมเสียงรอบตัวได้ครับแต่คุณสามารถควบคุม ช่องที่คุณเลือกฟังได้ตั้งเป้าหมายชัด หาคนที่สำเร็จ ไปถึงเป้าหมายนะแล้วก็เรียนรู้จากเขาครับข้อ2ครับ เลือกฟังคนที่เคยทำได้จริงครับ พี่มาร์คบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับจะไม่มีวันดูถูก ความพยายามคนอื่นครับโอ้โห คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ เขาจะไม่มีวันดูถูกความพยายามคนอื่นครับ คุณจะไม่มีวันได้ยินนักกีฬาโอลิมปิกพูดว่าอย่าพยายามเลยมันยากเกินไป คำดูถูกมักจะมาจากคนที่ไม่เคยทำได้ครับโอ้โห ผมว่าสิ่งนี้มันตอกเหมือนกันนะตอกจิตตอกใจเหมือนกันเนี่ย คนที่สำเร็จจริงนะฮะ เขาจะไม่มีวันดูถูกความฝันคนอื่นครับ คนที่ดูถูกความฝันชาวบ้านนะคือคนที่ยังไม่สำเร็จนะครับดังนั้น ก่อนที่คุณจะฟังคำแนะนำจากใครนะครับตรวจสอบภูมิหลังเขาก่อนนะ ถ้าเขาไม่เคยถึงเป้าหมายนะฮะไม่เคยไปถึง เป้าหมายที่คุณอยากไปนะครับก็ฟังหูไว้หูซะนะ คือคำว่าอย่าฟังเขามันก็แรงไปนะพี่มาร์คเขาก็เป็นคนที่ aggressive ครับดังนั้นเนี่ยผมก็ ฟังเถอะ ฟังครึ่งหนึ่งแล้วกันอย่างผมเองนะก็ฟังมันครึ่งแล้วกัน <laughs> อย่าเชื่อผม 100% นะครับข้อ3ครับมนุษย์ ถูกออกแบบมาให้ก้าวข้ามขีดจำกัดครับเนี่ย เรื่องนี้ผมก็ประทับใจนะความจริงผมเคยทำคลิปที่ จอห์น เบนิสเตอร์นะที่เป็นนักวิ่งที่ก้าวข้ามกำแพงนะ4 นาทีไหมหรือไม่แน่ใจกันนะ พี่มาร์คเน้นว่านะสถิติถูกสร้างมาเพื่อถูกทำลายครับ และเรานั้นมนุษย์เรานะถูกออกแบบมาให้พัฒนานี่คือ เรียกว่าเป็นสิทธิพิเศษของมนุษย์นะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตในโลกเนี้ยเป็นอะไรนะเป็นสัตว์โลกแบบเดียวนะน่าจะเป็นแบบน้อยๆชุดน้อยแล้วกันนะ น่าจะเป็นสัตว์โลกที่เปอร์เซ็นต์น้อยนิดครับ ที่มีความสามารถในการพัฒนาตัวเองครับ เนี่ยนี่คือ เรียกว่าเป็น สิทธิพิเศษความเป็นมนุษย์นะฮะเป็น character มนุษย์นะฮะ เราสามารถพัฒนาได้นะครับ ถ้าเราพบว่านะ มีคนเก่งกว่าเรานะครับ อีกไม่นานฮะ จะมีคนเก่งกว่าเขา อีกในอนาคตครับ การพัฒนาและสร้างสถิติใหม่คือธรรมชาติมนุษย์ครับ มนุษย์ทุกคนนะฮะพี่มาร์คเน้นย้ำว่ามนุษย์ทุกคนนะนี่เป็น growth mindset ที่ผมชอบมาก เราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่จะดีกว่าเมื่อวานเสมอครับ ถ้าคุณเลือกเส้นทางและกระบวนการถูกต้องนะครับ อย่าได้จำกัดตัวเองนะครับ บางคนเก่งนะครับสมองดีแต่ว่า limit ตัวเองว่าฉันอยู่ได้แค่นี้แหละฉันคงไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว อยู่ใน comfort zone แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคือ ผมมองว่า ทุกคนก็มีทางเลือกตัวเองครับ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอยู่ใน comfort zone หรือว่า คุณนั้น จะทลาย comfort zone เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอยู่ที่คุณฮะแต่ว่าถ้าคุณ มีเป้าหมายชัดเจนว่าฉันต้องไปไกลกว่านี้ในอนาคต เข้ามาสู่เกมแล้วต้องไปถึงเส้นชัยได้เนี่ยผมว่า อย่า limit ตัวเองครับ คุณสามารถที่จะไปถึงจุดหมายคุณได้แน่นอนฮะ ความสำเร็จเท่ากับการเลือกครับ การเลือกบวกกระบวนการบวกวินัยฮะนี่ครับ ความสำเร็จเท่ากับการเลือกกระบวนการ บวกวินัยฮะ เลือกช่องถูกต้องครับ โฟกัสกับความสำเร็จหาต้นแบบที่พิสูจน์ตัวเองได้ครับ แล้วก็ศึกษาเขาแล้วก็ สร้างกระบวนการครับ mindset risk management แล้วก็รักษาวินัยครับ ทำตามหลักการ แม้วันที่มันไม่ work ครับนี่ฮะ ความสำเร็จนะครับ เอาใหม่นะครับ ผมชอบมาก ความสำเร็จเท่ากับการเลือกครับ การเลือกคือครับ เลือกช่องถูกต้องครับ โฟกัสกับความสำเร็จครับ แล้วสำเร็จนั้นอ่ะใครที่สำเร็จในเรื่องนั้น ศึกษาจากเขาครับ จากนั้นก็ ศึกษาว่าเขามีกระบวนการยังไงที่พาไปสู่ความสำเร็จครับ ไม่ว่าจะเป็น mindset risk management และก็ position sizing เขาทำยังไง เขามี mindset ยังไง เขาบริหารความเสี่ยงยังไง แล้วก็เขา position sizing ยังไงครับ สุดท้ายวินัยครับ เมื่อคุณพบว่ากระบวนการมีกระบวนการชัดเจนแล้ว คุณ reverse engineering แล้วเนี่ยเขามีกระบวนการนี้นะ เขามี mindset เงี้ยเขามี risk management เงี้ยเขามี position sizing เงี้ยก็ ทำไว้ list เอาไว้ แล้วก็รักษาวินัยทำตามหลักการนั้นแม้วันที่ไม่ work นะฮะ ข้อ 5 ครับ ฝากสำหรับมือใหม่นะครับ เขาให้คุณฟังซ้ำนะฮะฟังซ้ำคลิปนี้หลายรอบนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นซีรีส์ให้ละกันนะ คุณจะได้ฟังหลายๆรอบนะฮะมี FC ท่านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเขาชอบมากเลยไอซีรีส์เนี่ย playlist เนี่ยนะ Minervini Wisdom นะเขาชอบมากครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่า อย่างน้อยก็ มีคนที่เห็นประโยชน์จากมันนะพี่มาว่าเนี่ย ให้ฟังซ้ำคลิปนี้หลายรอบแล้วกันนะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยทองคำนะฮะ และอย่าพยายามหาทางลัดครับ ให้สร้างกระบวนการที่พิสูจน์แล้วครับ แล้วก็ฝึกฝนซ้ำๆครับ คือคุณต้องมีกระบวนการที่คุณ reverse engineering จากคนสำเร็จนะ ลอกเลย copy development นะแล้วก็ทำตามฝึกฝนซ้ำๆจนเชี่ยวชาญนะครับ สุดท้ายครับ สรุปคือจงโฟกัส สิ่งที่ดีครับ เลือกช่องความคิดที่ทำให้คุณเติบโตครับ อย่าฟังเสียงที่ขัดขวางครับ โดยเฉพาะคนที่ บอกว่าคุณทำไม่ได้ อย่าฟังครับ ฟังเฉพาะคนที่พิสูจน์ตัวเองว่าทำได้ แล้วก็พยายามเน้นย้ำ พยายามยืนยันว่าคุณทำได้แน่นอนฮะ พัฒนาตัวเองเสมอครับ มนุษย์ถูกแบบมาให้ทำลายขีดจำกัดครับ สร้างกระบวนการรักษาวินัยครับ เพราะนี่แหละกระบวนการ และวินัยแหละคือรากฐานความสำเร็จครับ และสุดท้ายครับ เรียนรู้จากผู้ชนะครับ จงเรียนรู้จากเขา เพราะว่าการเรียนรู้จากผู้ชนะนั้นคือทางลัด ที่จะไปถึงเส้นชัยไวสุดครับ อย่าพยายามลองผิดลองถูกในแบบที่สเปะสปะครับ แต่ เรียนรู้จากผู้ชนะศึกษาว่าเขาทำยังไง แล้วลองทำตามนะครับ แล้วค่อยปรับจะดีกว่านะครับเนี่ยเป็นคลิปแรกครับที่อยากจะเชิญชวนท่านฟังครับ มนุษย์ ถูกออกแบบมาเพื่อให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ